เดือดร้อนอย่างหนัก เดือดร้อนอย่างหนัก ชาวเขตพื้นที่อำเภอสระใครจังหวัดหนองคาย เดือดร้อนอย่างหนัก ไฟฟ้าส่องสว่าง เส้นทางจุดกลับรถตลาดน้ำสวย ถึงสะพานพญานาค ทางเข้าจังหวัดหนองคาย ดับมานาน จนลืมไปแล้วว่ามีหลอดไฟ ไร้การดูแลแก้ไข ชาวบ้านหวั่นเกิดอุบัติเหตุ เพราะจุดนี้อันตรายมาก รถใช้ความเร็วสูง ไร้ไฟส่องสว่าง อันตราย อันตรายต้องรอให้มีคนตายก่อนหรืออย่างไร ที่นี่อำเภอสระใครประตูสู่เมืองหนองคาย เบื้องหน้าอยู่อันดับ 7 ของโลก วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบดำเนินการแก้ไขโดยด่วน แช่ทเมสูล่อหยัง สระใคร.com รายงาน
ทางตรงนี้เลยเนี่ยเซเว่นนะครับ เซเว่นที่จะเข้าไปทาง ตัวอำเภอนะครับ ที่ว่าการอำเภอแล้วก็โรงพยาบาลนะครับ เลยโค้งตรงอุดรเนี่ย ตรงทางเข้าพญานาคนะครับ ดูรถวิ่งนะครับ เหาะได้เหาะไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่กลับรถตรง โลตัสน้ำสวยเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก มืดมากผมเพิ่งรู้นะครับ เพราะว่ากลางคืนผมไม่ได้ออกบ้านเลย ผมออกเฉพาะตอนกลางวันพอดีมีชาวบ้านแจ้งเข้ามาในเพจนะครับ ให้ออกมาดูแล้วก็ประสานงานให้หน่อยโหมืดจริงๆน่ากลัวด้วย แล้วก็ คุณดูนะครับว่า ความอันตรายนะครับ วอนหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยดูแลแก้ไขหน่อย ไฟไม่ติดครับเนี่ยลืมจ่ายค่าไฟหรือเปล่า แต่ว่าตรงนู้นติดอยู่นะครับ ตรงนี้มืดจริงๆ ที่กลับรถนี่อันตรายด้วยนะครับ หลายชีวิตแล้วที่เสียชีวิตเนี่ย คุณคิดดูว่าความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ อันนี้รอไม่ได้นะครับ เรื่องนี้รอไม่ได้จริงๆ แล้วตรงทางโค้งตรงอุดรอ่ะ ตรงทางเข้าพญานาคตรงนี้นะครับ มืดสนิท โอเค เดี๋ยวผมจะ ไปที่กลับรถแล้วก็ไปถ่ายตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวผมจะวนไปถ่ายที่อุดรให้นะครับ ตรงทางเข้าพญานาคว่ามันมืดแค่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ถึงนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ หน่วยงานที่รับผิดชอบด้วยนะครับ สระใคร.com ครับ ขอบคุณครับ นี่ ทางเข้าตลาดน้ำสวยนะครับ มืดสนิท หลอดไฟตรงเนี่ย หลอดไฟ ทางหลวงเนี่ยครับ ของ ถนนมิตรภาพนะครับ มืดสนิทเลย ตั้งแต่ที่กลับรถนะครับของ น้ำสวยนะครับ ยาวจนไปถึงอุดรนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ที่อุดรว่า มันจะมืดแค่ไหนด้วยนะครับ อันตรายอันตราย จุดนี้อันตรายจริงๆนะครับ หลายชีวิตแล้วนะครับ ที่สังเวยให้กับ ที่กลับรถตรงเนี้ย ที่กลับรถบ้านน้ำสวยเนี่ย น่ากลัวจริงๆโอเคนะครับก็ มาสะท้อนถึงปัญหานะครับของ ชาวบ้าน นะฮะในเขตพื้นที่อำเภอสระใครครับ ก็ถนนเส้นนี้นะครับก็จะใช้สัญจรกันเข้าออกจังหวัดหนองคายแล้วก็ช่วงประมาณตี 3ตี 2หลังเที่ยงคืนเนี่ย ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าที่จะเดินทางมา ตลาดน้ำสวยนะครับดูครับมืดเลยถ้าผมปิดไฟนี่มืดเลยนะ ไม่เห็นเลยนะครับ น่ากลัว นะครับ หน้าเซเว่นนะครับ ปึ๊บ หน้าเซเว่นก็พอสว่างอยู่อาศัยไฟจากเซเว่นตรงนี้เนาะ แต่ว่าตรงนี้มืดเลยนะ ตรงสะพานลอยเนี่ยตรงเลยโค้งที่ว่าทางเข้าพญานาคนะครับทางป้ายพญานาค ตรงบ้านน้ำสวยเนี่ยมืดเลยเนี่ยเห็นไหมครับ มองไม่เห็นเลย เพราะไฟ นะครับ ไม่ติดนะครับยาวจนถึงที่กลับรถ แล้วก็ที่กลับรถบ้านน้ำสวยนี่โอ้โห น่ากลัวสุดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ารถที่นี่เขาขับเร็วกันแค่ไหน ถ้าคน ไม่รู้ไม่ชินเนี่ย ดูนะครับ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสระใคร แล้วก็ชาวหนองคายด้วยนะครับชาวอุดรหนองคายในที่เดินทางสัญจรไปมาช่วงค่ำคืนนะครับ นี่คือประตูเข้าสู่หนองคายนะครับ เข้ามาปุ๊บ ก็เห็น ปัญหาแบบนี้เลยนะฮะมืดแบบนี้เลย เราไม่ต้องการที่จะทำให้อำเภอของเรานะครับอำเภอสระใครเสื่อมเสียนะครับแต่เราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วย ผลักดันแล้วก็ส่งเสริมให้มีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับ วันไหนที่หน่วยงานมาตรวจสอบและแก้ไขนะครับสามารถแจ้งแอดมินนะฮะแอดมินก็จะส่งทีมงานข่าวนะครับ มาถ่ายทำนะครับให้เห็นว่าโอ้นะ มีคนมาทำมาแก้แล้วนะหน่วยงานไหนแจ้งเข้ามาด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบด้วยนะครับที่นี่อำเภอสระใครนะครับจังหวัดหนองคายดูเดี๋ยวผมให้ดูอีกนะครับมืดมาเลยแล้วก็รถวิ่งกันเร็วมากและที่กลับรถน่ากลัวนะครับบ้านน้ำสวยนี่ขึ้นชื่อเลยหลายชีวิตนะครับที่ต้องสังเวยนะอันนั้นก็เรื่องผ่านไปแล้วแต่ว่าวันนี้เราช่วยกันป้องกันและแก้ไขกันดีกว่า นะครับ มืดสนิท สระใคร.com รายงานนะครับ
สนับสนุนข่าวโดยหจก.ราชามุ้งจีบ มุ้งจีบ มุ้งม้วน มุ้งลวด รางวัลระดับอาเซียน บริหารงานโดยคุณวีรยุทธ์ลูกอิน โทร 081-172-0320 รถมือสองหนองคาย .com แหล่งรวมรถมือสองคุณภาพดีมาตรฐานในจังหวัดหนองคาย นึกถึงประกันภัย นึกถึงสิงห์ประกันภัยออนไลน์ โทร 063-523-6444 เดอะทิสตูดิโอ รับผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทร 098-569-0026